พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมกัปตันงูนะครับ วันนี้ ผมก็ นำ เรื่องราวของงูชนิดหนึ่งนะครับ ที่ หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นและก็ไม่เคยรู้จัก หรืออาจจะไม่เคยได้ยินชื่อด้วยซ้ำนะครับ งูประเภทนี้นะครับ เขาชอบอาศัยอยู่ในป่า นะครับ ป่าที่มีต้นไม้เยอะๆนะครับ ป่าดิบชื้นนะครับ ที่มีความชื้นนะครับ แล้วก็มีกิ่งก้านสาขา นะครับ แตกแขนงออกมา มากๆนะครับ เพราะงูประเภทนี้นะครับ ชอบ อาศัยนอน อาศัยกิน อยู่ที่ต้นไม้นะครับ อยู่กับต้นไม้เลยนะครับ เหมือนกับต้นไม้เป็นชีวิต นะครับชีวิตจิตใจของเขาเลย นะวันนี้เราก็ได้นำงูชนิดนั้นนะครับ มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อยู่ตรงนี้เลยครับด้านหน้า นี่เลย ลูกน่ารักไหม ถ่ายทำได้ครับ งูตัวนี้นะครับ งูชนิดนี้ เขาเรียกว่างูแส้หางม้านะครับ ชื่อสากลเลยนะครับแส้หางม้า นะ อตินาถายที่อยู่นะครับ ก็ ชอบอยู่ในป่าลึกๆนะครับ ในป่าลึกๆนะครับนะ งูประเภทนี้ชอบกิน นะครับ นก ไข่นก หรือไข่ไก่ ไข่ไก่ป่าพวกนี้ครับที่เป็นลูกเล็กๆนะครับ หรือว่านกตัวเล็กๆนะเป็นอาหารหลักๆเลยครับ นะครับ ที่นกเขาชอบไปทำรังเอยอะไรเอย นะครับ แล้วก็ ไป หากินแบบนั้นนะครับ เวลาเราจับนะครับ เราก็เห็นเขานอนอยู่อย่างนิ่งนะครับ เราก็อย่าไปทำให้เขาตกใจนะครับ อันดับแรกก็ค่อยลูบหัวเขาก่อน ให้เขารู้ตัวว่า เราไม่ได้ทำร้ายเขานะ แต่เราจะจับเขาขึ้นมาแล้วนะโอเค การจับเราก็คือค่อยๆมือออกมาครับ นะครับ เขาเริ่มตื่นแล้วนะครับ เขาเริ่มตื่นแล้ว ทีนี้ การที่เขาตื่น นะครับ หมายถึงว่าเขาจะมาสำรวจดูว่า ไอ้สิ่งที่เขาสัมผัสอยู่นี่เป็นอันตรายต่อเขาไหม แต่ถ้าไม่เป็นอันตรายต่อเขา เขาก็จะ ตรวจสอบแบบนี้นิ่งๆ เขาก็จะนิ่งๆนะครับ ไม่ตกใจ ไม่เลื้อยไม่ฉกกัดเรานะครับแต่ถ้า ตราบใดที่เราทำให้เขาตกใจ นะรู้สึกว่าไม่เป็นมิตรเป็นศัตรูเขาก็ จะฉกกัดเราได้เหมือนกันนะครับ โอเค นะครับเราค่อยๆลูบหัวเขาเล่นๆนะครับ อันนี้เขาตรวจสอบนะครับว่า สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขานี้เป็นอันตรายต่อเขาไหมที่สัมผัสเขาอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่เป็นอะไรเขาก็จะนิ่งๆนะ แบบนี้เลยครับ
งูชนิดนี้เป็นงูที่มีพิษไหมครับ
งูชนิดนี้เป็นงูที่ไม่มีพิษนะครับแต่ว่ามีนิสัยดุร้ายก้าวร้าวรุนแรงนะครับเวลาฉกกัดก็จะทำ มีอาการนะครับมีอาการของการฉกกัดเนี่ยอย่างเช่น พองคอขึ้นมาเหมือนกับงูทางมะพร้าว นะครับแล้วก็ทำเป็นรูปทำคอเป็นรูปตัวเอสนะครับ
คล้ายๆงูทางมะพร้าวเหรอ
ใช่ครับคล้ายๆกับงูทางมะพร้าว นะครับแล้วก็ฉกกัดอย่างรวดเร็ว นะครับว่องไวมากนะครับ
สังเกตลวดลาย
ลวดลายก็ บางคนก็คิดว่าเป็นงูแมวเซาบ้าง งูกระปะบ้างนะครับ
คล้ายงูหางกระดิ่ง
จริง ใช้งูหางกระดิ่ง แต่ว่าหางไม่มีกระดิ่งนะครับหางเขาไม่มีกระดิ่งหางเขาก็จะเป็น ในลักษณะ แบบนี้นะถามว่าเวลาเขาดุเขามีอาการสั่นหางเหมือนกัน นะครับสั่นหางดิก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 เพื่อจะโจมตี นะครับเพื่อจะโจมตีแล้วก็ทำ ท่าขู่นะเขาขู่ฝันศัตรู นะครับ เดี๋ยวหมุนให้หน่อย
รู้สึกว่าลวดลายเขาจะมีลวดลายเฉพาะอยู่ก็คือมองไปแล้วเนี่ยถ้าผิวเผินมันคล้ายๆเชือกไหมคล้ายๆคล้ายๆแส้ไหมเขาถึงเรียกแส้หางม้า
ครับครับครับก็เป็นไปได้ครับครับก็เป็นไปได้นะครับที่เขาเรียกแส้หางม้ากันนะครับ
คล้ายเชือกถัก
ขยายสีแบบนี้รู้สึกว่าจะมีอาการตกใจนิดๆแล้ว
อืม
จะมีลายชัดเจนนะครับมีสีสัน เริ่มชัดเจนขึ้น
เข้มขึ้น
เข้มขึ้น นะครับ อันนี้ครับเริ่มจะสงสัยแล้วก็ ท่าทีจะเริ่มจะก้าวร้าว
อืม
แต่เราเอาอยู่ไม่เป็นไร นะครับแล้วก็จับเขาดีๆนะครับ
อืม
งูชนิดนี้ บ้านเราประเทศไทยเราพบเจอ
เราละลายพฤติกรรมด้วยการลูบให้เขานิ่งๆซะ นะครับ แบบนี้ นะ เขาเห็นตรงหน้าว่ามีการเคลื่อนไหวไปมานะครับเขาก็เลยจะตกใจนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ
เหมือนแส้จริง
คล้ายๆเขาเลยเรียกแส้หางม้านะครับ ความยาวก็เป็นไปได้เหมือนความยาวกับเขากับหางม้า ประมาณนี้นะครับเรียวๆยาวๆแบบนี้ นะครับ
แล้วงูชนิดนี้ครับประเทศไทยเราพบมากได้แถบจังหวัดไหนครับภาค
จริงๆแล้วประชากรส่วนใหญ่จะอยู่แถวๆตั้งแต่ จังหวัดเพชรบุรีลงไปถึงใต้ นะครับลงไปถึงใต้ถามว่าทางภาคอื่นก็มีครับแต่ว่า ต้องมีป่ามีภูเขา นะครับถึงจะพบเจอเขาได้ นะครับ ตามท้องไร่ท้องนาไม่เจอไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยมีปรากฏนะครับ
อาหารเขานี่คือใช่เลยเขากินอะไรครับอาหาร
ก็กินนกซะส่วนใหญ่เนาะนกที่ตัวเล็กๆพอคำอย่างเช่นลูกนกเนี้ยอยู่ในรังเขาก็ไปขโมยกินถ้าไม่มี ลูกนกอาจจะเป็นไข่เขาก็กิน นะครับเขากินไข่ได้นะครับแล้วก็กินไข่ไก่ปลาที่ลูกเล็กๆครับพอคำเขา ก็กินได้นะครับ เขากิน เขาสามารถกินเหยื่อของเขา นะครับเหยื่อของเขาเนี่ยมากใหญ่กว่าหัวของเขาถึง5เท่า ถึง5 เท่า
คล้ายๆงูเหลือมงูหลามเหมือนกัน ขยายขากรรไกร
ขากรรไกรด้านล่างกับขากรรไกรด้านบนจะไม่ติดกัน
ขยายออก
ขยายออกครับ
ก็คล้ายๆกับพวกงูเหลือมงูหลามเหมือนกัน
ใช่ครับคล้ายกันเลยครับ กินได้เลย ครับงูตัวนี้นะครับถ้าเกิดจะโดนเขากัดแล้วนะครับ งูประเภทนี้สามารถทำให้แผล นะครับของเหยื่อนะครับหรือผู้ที่ถูกกัดนะครับใหญ่มากนะครับแล้วก็ ฟันของเขาเนี่ยมีลักษณะ เป็นฟัน นะครับเรียงกันห่างๆ นะครับแล้วก็มีความยาว นะครับคมนะครับคมมากนะครับเวลากัดเขาก็ชากนะครับหรือบิดกระชากให้บาดแผลมันกว้างขึ้นใหญ่ขึ้น นะครับเหมือนกับงูเหลือมงูหลามคล้ายๆกันแบบนั้น นะครับ ถ้าจริงๆแล้วถ้าเกิดงูประเภทนี้กัดนะครับเราก็ควรที่จะ อย่าให้เขาชากนะครับอย่าให้เขากระชากเราควรจับคอเขาไว้ให้ได้นะครับแล้วค่อยนะครับง้างปากเขาออก นะครับเพื่อปลดออกมานะครับก็จะปลอดภัย นะครับเวลาอย่าลืมนะครับเวลาท่านโดนงูอะไรก็แล้วแต่นะครับทั้งมีพิษและไม่มีพิษกัดนะครับอย่าลืมควรล้างแผลให้สะอาด นะครับฆ่าเชื้อนะครับด้วย น้ำเกลือหรือแอลกอฮอล์นะครับให้สะอาดซะก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวท่านจะติดเชื้อจากสัตว์ที่กัดท่านได้นะครับ ดังนั้นแล้ว ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ มีอาการ จะหนีอย่างเดียวนะครับจะหนีอย่างเดียว นะครับเนื่องจากเขาตื่นแล้วนะครับเขาตื่นแล้วแต่ว่ายังไม่ โจมตีเรานะครับเนื่องจากว่า เขาจะ มีการห่วงหนีอย่างเดียวนะครับ
ลายสวย
เวลาจับนะครับนี่มีอาการ แบบนี้นะครับเราเวลาจับก็จับอย่างนี้เลยครับจับเหมือนกับ งูอื่นๆทั่วๆไปนะครับเวลาจับเราอย่าไปผ่านหน้าเขานะครับผ่านหน้าเขาเราเอามาวางไว้ที่มือของเรานะครับอย่าไปล้างเขานะครับอย่าไปล้างเขาเยอะนะครับเวลาจับหัวอย่างนี้ก็ปลอดภัยแล้วครับ นะครับจับหัวแค่นี้นะครับแล้วค่อยๆปลอบเขานะครับอย่าไปจับเขาแรงครับประคองเขาเบาๆนะประคองเขาเบาๆเขาจะไม่ทำร้ายเราถ้าเราไปจับไปกำเขาเขาแน่นเขาเจ็บ เขาจะแหวงกัดเราทันทีนะครับ จริงๆแล้วนะครับงูตัวนี้ปรับสภาพสีให้เข้ากับภูมิประเทศได้ นะครับอย่างเช่น ถ้าเกิดเป็นสีที่เข้มๆนิดนึงนะครับเขาก็จะปรับออกเป็นโทนสีเข้มเขาเลยนะครับโดยอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสีที่สว่างๆเขาจะออกสี เทานะครับออกสีเทาๆบางๆนะครับ ถ้าเป็นสีแดงออกโทนแดงก็จะมีปรับเป็นสีชมพูได้เหมือนกันนะครับปรับเป็นสีชมพูนะครับเป็นสีอะไรนะ เขาเรียกสีอะไรสีปูนแห้งใช่ไหมครับ
อือฮึ
ใน แบบนี้เลยครับตรงนี้ที่ผมชี้เห็นไหมครับ สีแบบนี้ครับมันสามารถปรับได้ตลอดเวลา นะครับ ปรับสีได้ตลอดเวลา นะครับ โอเคครับตอนนี้เขาก็ ยินดีที่จะอยู่กับเราเนื่องจากว่าเราไม่ทำร้ายเขา ก็อยู่อย่างนี้อย่างปลอดภัยครับอยู่อย่างนี้เลยลูก นอนนิ่งๆ เขาก็จะนอนนิ่งๆอย่างนี้
ให้ดูฟันไหม
ดูฟันนิดนึงไหมครับดูฟันนิดนึงก็ เดี๋ยวหาอุปกรณ์ช่วยเสริมนิดนึงเนื่องจากฟันเขาคม นะเราไม่สามารถที่จะ ขออนุญาตจับหัวหน่อยนะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูฟันนิดนึง นะครับเราต้องใช้อุปกรณ์เสริมนิดนึงนะครับ เป็นของมีแข็งนิดนึงนะครับแต่อย่าไปทำเขาแรงนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆอยู่ แก้มปากเขานะครับตรงนี้ขอบปากเขานะครับค่อยๆค่อยๆนะครับเดี๋ยวเขาก็จะอ้ายเรานะครับ แค่นี้นะครับอย่าไปยัดนะครับยัดเดี๋ยวเขาจะบาดเจ็บได้ แบบนี้เลยครับ เห็นฟันกันใช่ไหมครับชัดเจน นะครับเวลาเราจับคอนะครับดูสังเกตผมจับนะครับผมจะไม่ไป บีบนะครับหลอดลมของเขานะครับ เดี๋ยว ผมแป๊บหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวโดนข้อหาทารุณกรรมสัตว์
<laughs>
<laughs> นี่เพื่อการศึกษานะครับเพื่อการเรียนรู้นะครับ
โอ้ การศึกษาและการเรียนรู้
เรารู้ว่าจะต้องจับยังไงไม่ให้เขาบาดเจ็บหรือว่าอะไรนะฮะ
โอเค
ดูที่เจตนานะครับดูที่เจตนา
ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เราได้ เอามานะครับเพื่อการศึกษาตัวนี้นะครับมันก็อยู่แถวแถวบ้านงูนี่แหละครับบ้านงูเป็น ส่วนใหญ่แล้วเป็นป่าดิบชื้นนะครับดิบชื้น เขาก็จะมีงูหลากหลายสายพันธุ์นะครับเข้ามาอยู่นะครับในบริเวณป่าแห่งนี้นะครับในค่ายฝึกรบพิเศษนะครับแก่งอาจารย์ สำหรับ คลิปนี้ก็นะครับขอฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กันด้วยนะครับขอบพระคุณครับ